สรุปตลาดหุ้นหนึ่งนาที วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตบวก สาม จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม จุด มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท สถาบันซื้อเน็ต หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท ต่างชาติขายเน็ต สองพันสี่สิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดแบบผสมนะครับ โดยประธานเฟดเจอโรม Powell แถลงนโยบายการเงินต่อสภาคองเกรส รายงานว่าเงินเฟ้อลดลงนิดหน่อย แต่อัตราว่างงานนั้นเพิ่มขึ้น และไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยในปลายปีนี้ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ยังไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า จุดได้นะครับ ก็มีข่าวความคืบหน้าคดีถอดถอนนายก ซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาต่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โดยตลาดคาดการณ์ว่าการตัดสินคดีนี้จะอยู่ในช่วงของปลายกรกฎาคมถึงปลายสิงหาคมครับ หุ้นกลุ่มที่ปิดบวกมากที่สุดวันนี้ก็คือรับเหมาก่อสร้าง รับข่าวที่ภาครัฐจะเร่งเบิกจ่ายงบในครึ่งปีหลังนี้ครับ